ค้างปะเนี่ย
ละออไปไหนคะละออนอยู่ วันนี้เราไม่อยากจะ
ค้างมากเลยอ่ะ
บอกเลยว่าทุกคนอาจจะ ไอฉากจุ๊บๆอะวันพรุ่งนี้
อันนี้ค้างหรือว่าหรือว่ากันค้าง หรือว่ากันค้างคนเดียว
อ๋อฉาก ฉากฉากจูบแรกคือพรุ่งนี้เหรอครับ
แต่เหมือนทางทางทีมสีสันเขาเอามาลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็นะ
อ๋อ
อี พี สี่ อี พี สี่ น่ารัก อี พี สี่ ก็จะเป็นขอเป็นแฟนกันก็จะมีความตะมุตะมิอะไรอย่างนี้
โอเค ฝากรอติดตามด้วยครับผมจริงๆมันก็มีน่ารักซีนซีนน่ารักทุกๆตอนแหละอยากให้ดูทุก
ใช่มันน่า ตอนดูเถอะมันน่ารัก
ๆอ้าวเนี่ยพี่ป๊อปกลับมาแล้วตามพี่บีบีกลับมาหน่อย
เอ้า
เพิ่มขึ้นมาเลยให้มันเป็นสี่คน
ว่าง เข้าไหมพี่
บอกเลย พวก
ขอดู
ฟันดำก็ไม่เป็นไรพี่
เราอะ
อยากฟันดำ
ป๊อป
มาเร็ว ส่งยังส่งยัง
แอด
ออกกลับเป็นเฮดถูกปะ
อ่าแอดไปแล้วเขามี
มีคนจากทั่วโลกมาสวัสดีพี่กัปเต็มเลยครับแม็กฮิโกเจเจแปน
ความเจ็บแปด ต้อง คนชีวา
มันไม่ใช่แบบไอพวกไออะไรนะไอโอไฮโออย่างเงี้ย
คือเราก็ต้องคมบาวะปะคมบาวะ
โอ้
ไปมัสกับอย่าแกล้งขอร้องทำไมอะพี่
เฮ้ยมาดีไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวละคร
มา
ไม่แกล้ง
เลยพี่ป๊อป
เข้า
เรา มาช่วยกันโปรโมทละครครับพี่
ถูกต้อง
ไหนบอกเธอ
ถูกต้องครับ ใช่ไหนบอกว่าจะถือกล้องมาถ่ายพวกเราเลยเก็บ react ตอนพวกเราดู
เออ
ใช่
เออเนี่ยอีป๊อปบอกว่าอะไรนะถ่ายละครฟันดำมุ้ยอยากเอารูปนี้ลงมากเลย <laughs> เข้าไปดูเฉย
หนูชิงลงก่อนแล้วเพราะว่าไม่งั้นผู้จัดจะลงรูปหนูแบบน่ากลัวหนูต้องรีบอ้า ไหนยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมคะพี่ป๊อป
สภาพผม เห็นฟัน
เออ เออวชิระสรุปวชิระขึ้นเป็นเจ้าชายแทนเหรอครับ
ใช่ครับผมอยู่เวียงภูเขา
เวียงเขาเลิกฟันดำแล้วเปล่าพี่เขาเลิกเคี้ยวหมากแล้วเปล่ายุคเนี้ย
อ๋อไม่ได้เพราะว่าเราหายอืม ไปแล้ว
ๆอ๋อ
เท่อะ
เท่
เท่มากเลยครับพี่ป๊อป
อ้าวไปไปจริง
เอ้า
ไป
เอ้า
นี่แล้วพี่ป๊อปนะเมื่อเมื่อวานมั้งเหมือนกับว่าแกจริงๆแกอยู่สีพีสีเดียวกันแล้วเหมือนเขาเขาจะไปซ้อมบอลเมื่อวาน <laughs> เขาก็หาเพื่อนหาอะไรทักหาทุกคนสรุปไม่มีใครไปดีแกบอกแกไหวตัวทันไม่ไม่ยอมไป
อ่าไม่งั้น
ไม่ เอา
ไปเหงา
ไม่งั้นซ้อมเกอร์ค่ะมีวันไหนนะคะกีฬาสีอ่ะเดี๋ยวส่งใจไปเชียร์นะคะ
เปล่า
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเดือนนี้เหรอคะ
yes
ว้าวใกล้แล้วฟิตถึงยังครับพี่ภู
ยั งเลยครับ
มาเปล่า
Everyone filming tonight สู้ๆนะ
เย้
ไม่ใช่พวกเรา
thank you
แล้วพวกเราก็คือพวก
เอาไป
อันหนึ่ง